สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพที่ชม สุบัญญา Channel นะครับเด้อนะครับที่ต่างประเทศก็ดีอเมริกาสหรัฐอังกฤษนะครับเด้อยุโรป <laughs> เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเด้อลูกเอ้ยผู้ที่ไปทำงานในพุ่นเด้อ คงสิอยู่สำบายดีเนาะเงินค้ำกำแก้วเด้อส่งมาให้พ่อให้แม่ใส่ลูกให้ลูกให้แม่ได้นำเด้อ <laughs> อยู่ทั้ง เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนี่ยครับเนี่ยครับว่าจังซี่แหละครับจังกัมพูชาจังซี่ครับเวียดนาม ใต้เวียดนามเหนือจังซี่ครับสหรัฐอเมริการัสเซีย อิรักอิหร่านอินเดียนะครับนี่หลวงพ่อเจ้าเนี่ยก็เคยไปประเทศอินเดียเลยครับอยู่ประเทศอินเดียอยู่ถึง3 ปีเต็มๆเลยครับ <laughs> ไปศึกษาพุทธศาสนานะครับอยู่ประเทศอินเดียนะครับครับท่านพระครูบรรพตกัลยาณธรรมนะครับพุทธครับอยู่ใต้โสมสุรินทร์หมดแหละครับ <laughs> อยู่เพิ่นอยู่หั่นแหละครับท่านพระครู บรรพตกัลยาณธรรมนะครับเป็นพระครูลูกของพ่อสุปัญญาเนี่ยละ <laughs> อยู่ร่วมกันกับเพิ่นนี่นะครับเป็นที่เคารพบูชาเป็นผู้ที่ปัดเป่า สิ่งบ่ดีบ่งามออกจากร่างกายพ่อยาวมาแต่ไหนแต่ไรพร้อมด้วยพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคเก้านะครับพระคุณพระธรรมดิษฐ์หรือเจ้าคณะภาคเก้า วัดป่าแสงอรุณนะครับเนาะ <laughs> สาธุสาธุได้ครับนี่ครับ วันนี้เอาสิได้เสียงเอ้ย
แบบใด
เจ้าหมอเช่นไอเสียงท้องปาน วันนี้ก็ได้เสียงเพิ่นกะเฒ่าผู้ร่ำกะเฒ่าอีซ่ากันมา เดี๋ยวนี้อายุ90 ปีที่อาทิตย์เนาะไอเสียงเนาะ
เออ
โอ้เนาะ ยังเลี้ยงอยู่ตัวเนาะ
อืม
เมื่อวานนี่ก็ว่าไป ถากเสาอยู่ทั้งผู้
เออ เขาจ้าง
ถากเสา
อืม
โอ้เก่งเลยเจ้าเนาะ อันนั้นไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวจังได๋ไม่ไปเกี่ยวไก่แต่คือว่าไปเกี่ยวทั้งบ้านดอนเฉียงบ้านเมืองเลือขี่รถไปติรถอันซาเล้งซาเล้ง
เออเออก็ขี่ซาเล้ง
โอ้ย
กู้ชีพเนาะ
โอ้ยเงิน ว่าไปอันนี้แม่นั่น จะเป็นเบาหวานบ่
บ่
โอ้นี่เก่งเก่งเก่ง ว่ามาโรคยังก็บ่มีโรคเก้าโรค10ก็บ่มี
บ่มี
โอ้ยคนบุญยาบารมีหลายคันบุญหลายสายยาวนี่ โรคภัยไข้เจ็บก็มาไกลเด้
น่ะ
มันบ่บุญบนนี่บ่มีไผปั่นแจกเด้
อืม
อันนี้ว่า14เที่ยแล้วเด้นี่ เพราะเนี่ยเครื่องใดคือไม้ผ่ากลาง ที่ว่ามีไผกันแจกบ่เนี่ยเครื่องใดคือไม้ถากเอามันก็บ่คือเด้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันเกินเตียงได้คือไม้ ลงเลี้อยมันก็บ่คือเด้
<laughs>
คือไม้ เฮียนเก่าก็บ่มีเด้บ่คือเด้ซั่น
อืม
ไม่เห็นเก่าหลายจะได้ซุมื้อนี้ นั่นแหละ นี่แหละมันเป็นคำโบราณเนาะ
อืม
คำโบราณ ป้าเว้าเรื่องสัตว์อยู่ในกินนี่พวกกบมันสิเจ้าอยากกบบ่
โอ้โห
กบห้องจังได๋เจ้าอยากบ่
ห้องมันเดียวนี่
เอ้า กบห้องจังนี้บ่จักที่เจ้าเกิดโดนเนาะ
บ่
เอาบ่
อืม
คันกบธรรมดามันเนี่ย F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  คันกบใส่แม่นี่เกต
เออ เออว่าซั่นได้แม่
เก ต เนี่ยมันมีสองกบ
มัน
คันกบปิงนี่กอดกอดกอดเนี่ยกบปิงไม่เจ้า เรียกใส่บักดำบักจกกันเลย
เอออยาก
นั่นแหละ มันกว้างบ่คือกัน
เออ
กบไฟฟ้าก็แจ๊กบอีหลีก็ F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  กระแดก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 วางวางวางเจ้าเขาจะอึ้งบ่
อันนี้เขาเอิ้นลึง
บ่อีนี่
เออ
เจ้าโอ้เจ้าอย่างนี้อีนางอึ้งบ่
เอออีนางอึง
กับ ผู้ซอยไก่ไม่เจ้ายังบ่ วันหันเนี่ย
<laughs> โอ
ผู้ซอยไก่นี่เป็นนักหาไตอึ้งในสมัยนั้น
้ นั่นสิ เออ
ไปไตอึ้งกับมันผู้ใหญ่ไก่ก็ไปฟังคนมาหาซื้ออึ้งมันฟังได้เหมือนฝนตกไหมเนาะ
เออ
ไปเขาเราหาซื้ออึ้งไข่อยู่เนี่ย เสียงมาสั่วกินนะเนาะปีสมัยนั้น
เออ เออ
เอามันก็เอ็นมันเพิ่นพ้นยาวๆอ่ะกูโจ้กูโจ้อีกก็อ๋อ ผู้เราหาหยังวะเนี่ยมันอ่ะโอ้ยกูหาซื้ออึ้งไข่สิไปสั่วซั่นเนาะว้ายว้ายมาต้องมาต้องมาต้องมัน พอเห็นผมอึ้งไข่มัน
<laughs>
ตัวบางไงเลยมันน่ะ ก็เข้าใจว่ามันอึ้งเลยเนาะเอาแต่มึง้ไอ้กูจะรวยนะหำเด้อมันน่ะ
โอ เออ
พ่อขอยากไปโดนเตือบพืชพ่อดิ บอกมึงเอ้ยเมียมันซื้อว่าอึ้งอ้วนซ้ำซะเนาะ นั่นแหละมื้อนี้เขาจึงมาลำเลียงเขียดดิ
มันเรื่องเขียดสิ
เอาฉัน เขียนไว้นี่ละให้ลูกกับหลาน โอ้แล้วเนาะว่าดูเนาะเออ โอ้แล้วเนาะโอ้แล้วเนาะว่าเดี๋ยวว่าแนวใหม่เนาะ อาละนะ แล้วฮะนี่อาหารย่ามหน้าของอีสานหากินได้ง่ายง่าย ตกมาในตอนบ่ายหาสอนแมงละงำหอดยำคำลองคันแท้ ลองหอดยำคำลองหวกตามคันแท้ ลองหวกข้างคันตอดยำคำลองหวกข้างคันแท้ ย่ามกันขึ้นแน่แม่ให้ไปหาไตเขียด บ่ไม่แนวขี้เดียดกินแซ่บกินนัว ฝนตกห้วยไปหาขัว หอยจวบหอยหน้ามาฟังผมสิจ้า เลี้ยงเขียดเด้อ โอ้ย นอละข้ามนำมาสิพาเว้าเลี้ยงเขียดนำมาสิพาเว้าเลี้ยงเขียดเว้าพื้นเขียดมันก็มีหลายเขียดเว้าพื้นเขียดมันก็มีหลายเขียดเขียดโมเขียดเมมมีหลายเขียดมีทั้งเขียดอีโมมัน เขียดอีโมมันไข่ยำหน้าฝนตกมาฟูน้ำเบ่งไข่เขียดตัวใหญ่เขียดตัวในหวกนั่นกะหลายเขียดตัวใหญ่หวกเต็มไหหน้าละวังแต่งูป่าลังเกิดใหญ่หวกตามไหหน้าละวังแต่งูป่าหากินไข่เขียด ละวังแต่งูป่าหากินไข่เขียดผู้นี้ <laughs> แต่งูป่าหากินไข่เขียดเขียดอีขีเขียดอีขีตัวใหญ่เงินตัวใหญ่สอบอยู่คนเดียวตัวของเพิ่นสีเขียวง่วยใบโบปงพวกอีขีตัวใหญ่สอบอยู่ตัวเดียวตัวของเป็นสีเขียวสอบง่อยบานสีเขียวง่วยใบโบปงส่วนสีเขียวง่อยใบบัวปงเขียดนี่บอยุทงสอบอยู่ในหนองเขียดข้างคำเต็นหองแข็งแรงเป็นหนึ่งตัวของเพิ่นคืออึ่งไล่ลองหัวแหลมเขียดตัวนี้เขียดตัวนี้เพิ่นสอบอยู่เขียมเขียดแต่เขียดลึงเขียดอยู่เขียมเขียดแต่เขียดลึงเขียดจนาถือว่าเป็นที่หนึ่งในด้านอดทนอันอดทนอยู่ในดินอยู่ดินทรายอยู่ดินทราย6 เดือน6 เดือนกว่าตั้งแต่เพิ่นอดทนอยู่ในดิน6 เดือนกว่าเดือนกว่าจนว่าฟ้าจนว่าฝนฟ้าหัวจังออกจากดิน หัวจังออกจากดินก็ฝนตกลิ้นเขียดจะหน้าห้องมวนฝนตกลิ้นเขียดจะหน้าห้องมวนฝนตกหัวฝนตกห้องหวนหวนเขียดอีเหลียงโซ่ ฝนตกห้องหวนหวนเขียดอีเหลียงโซ่มีหอดเจ็ดตาโปคัดแขวอยู่ถึงปลายไม้ ยังโตห้องอยู่ไปไม่ห้องพร้อมกันนะจนว่าเฮาอยากไล่ไล่ พร้อมกันนะจนว่าเฮาอยากไล่พ่อป่านหาฝนยังว่าฝนดงนมต้น ยังคนอยากไล่ยามฝนตกมาห้องพร้อมกันจนว่าเฮาอยากไล่ยามฝนตกมาจบเรื่องพันลานาเลี้ยงเขียดไว้ก่อนตอนนี้แล้ว เฮ้ยทำอะไรเนาะนี่บ่เรื่องเขียดเด้ เขียดมันก็ขี้ไรเขียดเด้ คันนอกบ่จันลงไว้ลูกหลานก็สิบ่จักเขียดเด้
เนี่ย
ยังว่าเขียดยังเป็นเขียดยังเด้ เห็นบ่ มันมีหลายเขียดมันมีบ่จักเขียดแล้วคนเด็กน้อยซุมื้อเขาก็เห็นหัวจักมันเขียดพุ่นล่ะ เขาก็บ่กินตัว แต่เขาก็สั่นจะกินตัวแนวเห็นบ่
เนี่ย
เขียดโม่เขียดขาค่ำเจ้าเขียดขาค่ำบ่เด็ดเตี้ยนสูงเลย มกแซ่บจะเนี่ย ข้างเลี้ยง นั่งว่าขันบอกพวกเกษตรกรอยู่อย่าไปฆ่าไปเลี้ยงหลายเลี้ยงป่าในป่าในเศร้าเลี้ยงซา มันบ่ได้ราคา เรียกบอกเขาว่าเลี้ยงหยังละพอจังสิรวยมันน่ะเอ้าเลี้ยงเขียดโอ้ยเขียดมันเลี้ยงบ่ได้มันยากเลี้ยงยากแน่ว่าซั่นนั่นล่ะเลี้ยงเขียดขาค้ำเนี่ยเอา ตัวนี้มีสีขาพวกนี้เอาตัดสีขาไปขายมันหน่อยๆบ่ขาค้ำเนี่ยเอาอันมันขาค้ำโอ้ยพ่อสีตัวได้ซอยนักบาทนึงพุ่นเอาลองดู
30,000 บาทละ30,000
โอ้ยลองเขียดขาค้ำเนี่ย
เปรี้ยวแนวเสร็จ
แล้วว่าเขียดขาค้ำเนี่ยได้เงินเนี่ย เลี้ยงตัวนึงก็มีสีขามาล่ะเป็นค้ำเหมือนอ่ะ100 ตัวมึงนึกเอา มันจะไปโลนึงบ่ติขาตะขามันน่ะ ขายคนตีซอยเอาขาค้ำเนี่ยมันเนาะ
เออ
เป็นไง
เขียดมีราคา
แต่ว่า เขียดขี้คุยนี่เศร้าเว้า เพิ่นนี่ได้ปิ้งแซ่บอย่างเดียว อยากว่าเขียดขี้คุย เขียดอีโม่ไหมอ่ะ
โอ้โห
เว้ยมันโม่มันคุยเลยเขียดอีโม่
มันคุยจริง
โอ้ยเจ้าก็ได้
เขียด
เขียดแขนข้อคุยเจ้าจังว่า
ขี้คุย
เขียดแขนข้อคุยจังว่า เขียดแขนข้อคุยเจ้าจังว่าเขียดอีคิกกันไหม
โอ้ เขียดนี่ขี้
ลูกเขียดแขนคุยนั่นปิ๊ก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  นั่นแหละฉะนั้นอีคิกเนี่ยเสียงมันห้องคือคิกอยู่ได้ยังไงวะกิ๊กกิ๊กอยู่ใบบัววะอยู่ในสาธุอีเขียวน่ะ
เขียดแขนข้อคุย
คิกแขนข้อคุ้ยซื้อไปเลยว่าเขียดแขนข้อคุ้ยเรียกว่าเขียดอีคิก ตัว มันห้องคือเขียดกิ๊กกิ๊กเนี่ยเขียดห้องอีห้องแม่นบ่จะว่าบ่
เออ
ว่าตะกี้ยื่นน้องบ้านห้องนี่ใบบัวนี่เขียวจิ้มลืมหมดเลยคนมากินเนี่ย
เออ
ซื้อเมื่อนี่มันคนกินได้บ้านนกกด นกกดเอาไปกินหมด นกกดนี่กระปอมแย่กบเขียดมาอย่างเดียว
กินนี่ดีเลย
นกกดนี่แต่ว่า มีอย่างเดียวที่อนุรักษ์เพิ่นไว้นกกดนี่เพิ่นห้องมวน
เออ
อืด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 ปุ๊บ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  เอ๊ะ ตัวนอนอยู่ตอนนี้บ่นกกดนั่นแหละ มันคือมันนกกดห้องมวน ห้องเป็นตาอนุรักษ์ คือเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์ไปด้วยเสียง คือนกกด
เออ
สัตว์ปีกเนาะ สัตว์ปีกมันก็มี นกนั่นมาล่ะ เจ้าเห็นบางใช่ป่ะ บางนี่ เป็นสัตว์ที่นกมีหูหนูมีปีกเด้ คันไปน้ำหนูเนี่ย เอาหูอ้าง คันเป็นนกเอาปีกอ้างเนี่ยเพิ่น
เออ
เขาได้สู้แนวเนี่ย เนาะแม่นบ่
อืม
เรียกว่านกมีหูหนูมีปีกเด้ไอ้เสีย
คือบาง
คือบาง
เออ
นกมีหูหนูมีปีก แต่ว่า สัตว์คุยไงก็มีเลยคุย อยู่อ้างไว้อย่างของนี้จังซั่นจังซี่ก็มี
มันนุ่ม
สัตว์คุยไงก็มี บ้านนี้กระต่ายนี่เพิ่นอยาก เสื่องเสีย
อืม
อยากทำให้กับเสียเพราะว่าเสียนี่ คันนี้กูนี่ลูกกับเสียลูกกูมันสิงามแท้กูตัวขาวนี่พนักกระต่ายเจ้าเด้
เนี่ย
จังได๋กูนี่พันเสียได้เนาะเนาะพนัก อันนี้กระต่ายได้ อ่ะ ไปรอเสียดิ ไปยอมเสียเสียเห็นเสียไรซะเลย
เออ
ไล่ไทยไล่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  แลนไม่แห้งเลยเสียกระต่ายกระต่ายแลนเขาได้ทอปุ๊บเสียกระจุบพอดีวันทอ
เออ
หัวเสียต่ำทอข้าจอรอน กระต่ายลงมาทั้งก้นปุ่น กระต่ายลงมาทั้งก้น ว่าทั้งพันเสียทั้งที่ทั้งก้นนี่เสียออกมาได้เนี่ย
เออ
ของเจ้าเสียหัวเสียค่าทอนหมดละ กระต่ายลอยวันนะ มันนำทั้งก้นปี
มันเมียนเอาเลยสิบัด
โอ้ยเมียนเอาเลยกระต่ายเมียนเอาเลยเนี่ยได้ลูกกระต่ายเสียไล่พอยงามงาม หูสั้นเป็นกระต่ายเยอะวะ
หลายผมบ่อยดิ
เสีย
ว้าย
ให้ลูกเจ้าของน้ำหาขาปกติว่าท่านพ่อตัวมือนี่ น้ำหาขาพ่อมันเสียแม่ตัวนั้น
เออ นั่นน่ะ
ว่าบ่มีหน้า ลูกกูขาวบ่มีหน้าขาวไล่แบบนี้คนนะ เวลาพอดีนะครับด้วยท่านที่รักและเคารพ เมื่ออยู่กับ ซุปเปอร์เน่าชแนลเนี่ยมันที่มีในด้านนี่แหละครับลูกๆหลานๆก็ได้เข้ายาซีเลือดนี่ครับเด้อยาซีโลหิตยายุงลาย จะเป็นหมอฉีดยา อย่าไปฝากเลือดนี่ครับ ที่เลือดนี่ก็สำคัญดีเลยขาดเลือดเด้
อืม
คุณคนบ่อยากไปเด้
อืม
อย่างคุณขอเลือดยัง ยังก่อนอัน บริจาคเลือด
อืม
นี่นะครับบริจาคเลือดในการซ้ำนะครับเด้อท่านที่มีพลังแข็งแรงกับบริจาคเลือดได้ครับทางโรงพยาบาลขาดเลือดนะครับบ่ว่าได้เป็น ไทยก็สร้างประเทศไทยก็สร้างขาดเลือดเมื่อนะครับครับวันนี้ครับมันเป็นเวลาพอดีครับพอสุปัญญา ขอขอบคุณเด้ออ้ายไส้เอื้อยพี่พ่อตู่แม่สวดอาวอาป้านาเบ้าสู้ผู้สู้คนที่เมืองพะเยาชุแนน มื้อนี้ก็ขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมาค้าขึ้นด้วยการงานลุล่วงด้วยดีเจริญในหน้าที่การงานเด้อลูกสุขุทุกคนคุณพ่อคุณแม่ที่มาอยู่ต่างประเทศก็ได้โดยเฉพาะยิ่งครับท่านทั้งสปป.ลาวได้ครับเด้อขอบ้านพี่เมี่ยงน้องเด้อขอให้ท่านสำบายดีเนี่ยเก็บจะได้ความไก่ยามีมื้อนี้ผมสุปัญญากล่าวคำว่าสวัสดีครับพร้อมกับพี่ท้องปานแสนสมบัติกับหมอแช่เด้อครับ
สวัสดีครับ